ที่แล้วเล่นแต่แมพ Togerther ตายยับยับ แบบ three player obby เล่นไง obby อยู่ไหน มี obby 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 อยู่ไหน three player obby อะไปสามคน ชนอาชีพสามพี่น้อง
นี่ไงนี่ไง
ไหนอะอ๋อเนี่ยเหรอ <coughs> เจ็บคอมากเลย
ไปฝั่งนี้
เอาให้ไปฝั่งมานี่พี่มานี่ มานี่มา มานี่มานี่ ทำไมเราเล่นไงอะอหย่างอะ เนี่ย Togerther ยังพอเข้าใจได้อยู่อหย่างอะ
แล้วไม่โตอ่ะ
อ่ะมันไม่โตอะไปเหยียบสีเขียวเหรอต้องเหยียบเป็นสีเขียวเหรอ
ไม่รู้
เล่นไงอะ มันไม่เข้าใจเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไปสีเขียวแล้วก็ อ๋อต้องรู้แล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อะไร
อันนี้เดานะหยุดทุกคนมารวมตัวอยู่ตรงนี้มารวมตัวมารวมตัว รวมตัวตรงนี้รวมตัวตรงนี้มา อยู่ที่ตรงกลางขึ้นไปซ้ายขวาเลยจอนไปซ้ายขวา
ยังไปไม่ได้
ไปขวา อ่ะกระโดดพี่ไปซ้ายเร็ว จอนไปขวาหนูก็ไปตรงนี้ อ่ะซ้ายจะไปขวา เพราะว่าสีแดงมันมีเวลาจำกัดต้องรีบไปจะไปเร็วสีแดงมีเวลาจำกัดเร็วรีบไปเร็วสีแดงมีเวลาจำกัดโอ้ยมันต้องแข่งกับเวลาเพราะสีแดงมีเวลาจำกัด ไง อัจฉริยะเข้าใจง่ายจัด พี่เดี๋ยวก็ตายกลับมาก่อน โอเคมาเข้าใจวิธีเล่นแล้วใช่ไหม ก็คือสีแดงเนี่ยจะอยู่ได้แป๊บเดียวสีฟ้าคือจุดเริ่มต้น
เออเออเออ
มาพี่ไปซ้ายไปขวาเหมือนเดิมกดพี่ไปเร็วไปพี่เร็ว จอมต่อไป กดเหยียบจะไป
ก็คือสีเขียวมาข้างหน้าพวกมึงต้องรีบไป
พี่ไป ใช่เพราะห้ามกายสีแดงสวยเร็วพี่หุ่นเดี๋ยวตุยมาต่อไปพี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็วพี่ไปเร็วจะไป อย่างนี้จะไป พี่หุ่นไป ก็เรียบร้อยอันนี้พี่หุ่นไปก่อน พี่หุ่นไปพี่หุ่นไปเบียบเบียบปุ่ม
แหลกนี่นะ อยู่ไหนวะ
เอ้ย เข้าใจยังเร็วเร็วเร็วมันสีแดงเนี่ยมันจะร่วงเร็ว
อ๋อ
พี่หุ่นเร็วจับเร็วจับเร็วเร็วเร็วสีแดงมันจะร่วงเร็ว อ้าว โอ้ my god ตายยับ เอาเว้ยอ๋อ
อ่ะเต้อยู่ริมนะ
อ่ะ เจ้ามาตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้แล้วเจ้าก็ไปตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนี้เจ้าก็ไปตรงนู้นอ้าว จบกัน เซ็ง <sighs> ทำไมรู้สึกท้อแท้ชีวิตอย่างนี้ มาต่อไปต้นไผ่ทางนี้เอง ชึบชึบแล้วก็ไปเลยตรงกลางตรงกลาง รอตรงกลางต้นอย่างนี้แล้วก็แบบนี้ <laughs> จับเร็วจับเร็วเร็วเร็วแข่งกับ เซ็งอะ ทำไมเซ็งจัง จนต้องคิดไปหนูต้นโคตรเซ็งเลยตอนนี้ต้นโคตรเซ็ง ทำไมต้นไม่เคยรู้สึกเซ็งอย่างนี้มาก่อนนะ เซ็ง แล้วเป็นว่าอะไรหัวเราะอยู่นั่นแหละ งั้นแต่ได้ว่าใช้สมาธิอะเร็วแข่งกับเวลาจ้ำแข่งกับเวลาเราไม่แข่งกับเวลาขึ้นตรงกลางเร็ว แข่งกับเวลา แต่นี้ไม่แข่งกับเวลา แต่นี้ไม่แข่งกับเวลาไปเร็ว เข้าใจคำว่าแข่งกับเวลาปะ
ใช่
ต้องทำเวลา
เออเร็ว เออ
ถ้าแบบนี้มันมีมีดนะต้องคงหยิบมีดมาไล่ฟันเจ้าออมอะ ยอมตายดีกว่า กระโดดไปตายดีกว่า กระโดดไปตายดีกว่า อยู่ไม่ได้ว่ะ ตั้งใจหน่อยดี ไปตรงกลางตรงกลาง ชายเดียวก็ได้มาหยุดทุกคนหยุดหยุดนิ่งๆชายเดียว มา แป๊บนึงนะ
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
เอาใหม่จอมเร็วตรงกลาง ตรงกลางเดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว ขึ้นตายเลยละ ขึ้นตายเสร็จละจอมเร็วจอมต่อเร็วเร็วแล้วพี่ อุเร็วเร็วเร็ว จอมต้นว่าเราตายอ่ะ
เออเหรอ
ลาก่อนจอมลาก่อนบ๊ายบาย
เอ้า
ไม่เพราะว่าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็ต้องถล่มมันจะถล่มเอง
ไปกันไป
บุกตรงกลาง โอเคมาหยุดทุกคนหยุดทุกคนหยุดมาเดี๋ยวฉายเดียวฉายเดียวให้ดูเดี๋ยวฉายเดียวให้ดูหยุดหยุด หยุดเลยหยุดเลยหยุด มันไม่ได้เปิดรอก่อนนึง รอดิ
ไปเปิดตรงนู้น
รอก่อนดีกว่าแล้วอย่าเพิ่งทุกคนหยุด
ไม่มึงอะต้องไป
หยุดอยู่ที่เดิมทุกคนหยุดอยู่ที่เดิมเดี๋ยวเราฉายเดียว
อย่าร้องดีกว่า ร้องดีกว่า
มาฉายเดียวตอนนี้ฉายเดียวจัดอะ
ร้องดี
โคตรฉายเดียว เดี๋ยวฉายเดียวเดี๋ยวฉายเดียวจัด
ไปไม่ได้
แล้วก็ใช้อย่างนี้
ร้องดีกว่า
ไปต่อ
เพลงบอกเลยว่าอย่าร้อง
ต่อ ต่อ มันเป็นคนเดียวไม่รอดจริงๆอ่ะ
มันไม่รอดตั้งแต่แรกแล้ว
มาใครจะไปซ้ายขวา
จะอยู่กลาง
โอเคต้นไปซ้ายพี่ไปขวา พี่ไปขวา
ซ้ายอยู่ไหน
มา3 2 1ต้นกระโดดก่อน แล้วเปิดตรงกลางจะไป
สลับไป
กระโดด กระโดดพี่ไปเร็วพี่ไปเร็วไปเร็ว จะฆ่าตัวตายกันทำไมอ่ะ
ไปไม่ได้ตายกลับมา
ไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็ว มันเปิด
ไม่ใช่บล็อกหรอวะ
โอ้ อยากตาย มันไม่มาลงกันสามคนหรือว่าลงกันคนเดียวอ่ะ เซ็ง ยืนบื้อทำอะไรอยู่ มายืนบื้ออะไรอยู่ เร็วไปจะไปไหม
ยังไม่ไปอ่ะสลักหาย
มันอยู่นี่อะ
ได้แล้ว
ตาย ตกตายต้นตกผาตาย อ่ะกดเร็ว
ไป
เร็ว
เอาช้า โทษแม่ง
พี่กลับมาโซนหนึ่งแล้ว
พี่ดึงพี่ดึงพี่ดึงมึงไปกลาง
เฮ้ยเดี๋ยวกดอันนั้นแล้วมันจะเปิดอันนี้ เปิดฝั่งนี้แล้วกลาง เล่นเองก็ได้ เล่นสองตัวหนึ่งในเวลาเดียวกัน แล้วก็กลับไปย้อนกลับไป เพื่อนวนกลับมาโซนหนึ่งเพื่อนกดปุ่มนี้กดปุ่มนี้กดปุ่มนี้ ยืนกลับมาโซนหนึ่งแล้ว
เย้ คืออยู่กลาง
ตัวนี้พี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ เร็วเร็วพี่ ไป มีใครจะไปไหม แป๊บเดียว พี่ไปกลางเร็ว
กลาง
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยพี่จะได้
วันนี้น่าจะไปไม่ถึงไหนอะแค่ด่านสองก็พอละ
วันนี้คืนนี้ด่านสองต้องรอดแล้วคอนเทนต์กูล่ะ
จับเร็วจับเร็วพี่เร็วพี่เร็วพี่เร็ว
ไปหา
จะเป็นบ้าแล้วเนี่ย อ่ะไปกลางไปเร็วเร็วเร็วพี่ไปเร็วพี่ไปเร็วพี่ไปเร็ว อยู่นะ จะไปเร็ว พี่ไปเร็ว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 ความหวังสุดท้ายของว่าความหวังของบ้าน
เนี่ยพี่ไปแล้วเนี่ย
พี่จะเหลี่ยมดิวะพี่จะเหลี่ยมดิวะ พี่จะเหลี่ยมดิ
มันได้ตัวแก้วไง
เฮ้ยมัน
โอ้ยเกลียดอ่ะเหี้ยกลับมา
กลับมาโซนหนึ่ง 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 พี่จะกลับมาดีๆไหม
ไปไหน
พี่อุ่นจะกลับมาดีๆไหม
ไม่บอกลุงก็ได้ใช่เหรอ
กดกลับมาเดี๋ยวนี้เอามาเอาโทรศัพท์มา เอาไอแพดมา กดกลับมาเอออย่างนี้แหละ ไป
เอามา
ไป ทำไมชอบจะตายเล่นตลกอย่างเงี้ย
อ่ะ
วันนี้ด่าสองพอแล้วพอแล้วไปนอนแล้ว พี่อุ่น ไปกลางแล้ว
เอางี้เอางี้พี่อุ่นพี่อุ่นพี่อุ่นมาอยู่ริม พี่อุ่นอยู่ริมพี่อุ่นอยู่ริม
ต้องใจเย็นอ่ะต้องใจเย็นอ่ะ ต้องใจเย็นจริงๆอ่ะถึงจะเล่นได้อ่ะเจ้าไปเร็วไป
เดี๋ยวละ
ยอมแพ้แล้วอ่ะ
ตายหา
ยอมแพ้แล้ว
โอ้ยตีกันแล้วน่ะ
ยับพี่กระโดดหน่อยกระโดดหน่อยกระโดดหนึ่งทีกระโดด
รักเออ
เออ มา มา พี่ยอม ช่วยด้วยจะตายแล้ว
เออยอมยอมเออ
จันแล้วนะแล้ว
อ่ะเกิดได้แล้วเนี่ย Tonluck อย่างเนี่ย เกิดได้แล้วเนี่ย
จำเร็ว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 พี่กระโดดพี่กระโดดเลยพี่กระโดดพี่กระโดดเร็วเรียบร้อยเอาเร็ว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 
เออ กลับห้องตายจบ
เฮ้ยอ๋อจบคลิปไป